ทางเราไม่ค่อยชำนาญ ก็เป็นเพื่อนกับคุณประกรณ์ ก็
คุณ Nancy อธิษฐานอะไรเนี่ยฮะมาอธิษฐานคนเดียว
ก็ องค์ที่พวกเราจะสร้างไง
อ๋อรายชื่อที่เราจะติดใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มาย้อนรอยเพื่อให้ท่านผู้ชมดูว่ากว่าที่จะกลายเป็นองค์พระเรืองแสงเนี่ยเราผ่านขั้นตอน
ครับ อืม
การสร้างที่เรียกว่าปกติการสร้างพระข้างในก็จะเป็นตัวที่เขา
ปีนี่ก็ 100 อาทิตย์แล้ว
ครับ
ถ้ามาทุกอาทิตย์นี่ก็เลย
ตัน แล้วก็เราก็จะต้องรีบไป ก็เลยจะต้องรีบเก็บภาพ
ครับ
ไม่ถ้าอาทิตย์ละ 2 ครั้งนี่ก็ 200 ครั้งเป็น100 ครั้งแล้วนะ
เพราะฉะนั้นก็ขออธิษฐานนะ ผลบุญก็วันนี้เพื่อนก็ส่งเงินมาทำบุญกันเยอะ
200 ครั้งแล้ว
ครับ
นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขการสร้างพระถือว่าเป็นการสร้างบารมีเสริม
ความเต็มที่
ต้องนะฮะ
บารมี
ถือว่าเรามาแสวงบุญครั้งนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้มาร่วมบุญกันนะฮะร่วมบุญร่วมกุศลที่พุทธศิลป์ธำรงธรรมที่นี่นะฮะอำเภอบ่อพลอยจังหวัดสุพรรณ
ใช่ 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 กาญจนบุร
กาญจนบุรีเมื่อกี้ได้ยินคนนั้นเขาพูดเนอเนอเรานึกว่าสุพรรณ
ี <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแควกันเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับ
อันนี้ใช้เวลาทำกี่ปีคะเนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้
ไม่ถึงปีนะครับ
ไม่ ตอนนี้มันอยู่ที่กำลังทรัพย์อ่ะ
ไปเรื่อยๆ
ถ้าเผื่อมีคนบริจาค
ไม่ง่ายนะจะสร้างบุญได้ขนาดเนี้ย
นี่องค์แรกเนี่ยองค์แรก
ไหนอะ
องค์ที่หนึ่งเนี่ย
องค์ที่หนึ่งใครเป็นเจ้าภาพอะคะ
ยัง
ฮะ
ไม่มี
อย่างอ๋อนี่คือว่าเราเลือกสามารถที่จะเลือกได้เหรอคะว่าจะองค์ไหนองค์ไหน
ใช่ใช่ ใช่ถ้ายังไม่มีแผ่นสลักชื่อก็เลือกได้
อันนี้คือ อ๋อนี่ก็คือว่า
เริ่มต้นอันนี้เลย
เริ่มต้นคือสร้างไว้ก่อนเพื่อที่จะให้คนมาที่จะเป็นเจ้าภาพเนี้ยเห
นี่องค์แรก
ใช่ใช่
รอคะคือสร้างไว้คือใครมาปุ๊บบริจาคเงินก็สลักชื่อได้เลย
ก็แกะชื่อให้ใช่
คือสรุปว่าเขาอะสร้างไปเรื่อยๆแต่ใครอยากจะทำบุญคุณก็เอาตังค์ให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลือกว่าจะสลักชื่อองค์ไหน
แล้วก็เลือกองค์ไหนแล้วก็เดี๋ยวเขาสลักชื่อให้ คือเขาอะตั้งอยู่แล้ว พระเนี่ยมีอยู่แล้ว เพราะว่าทำที่นี่
อ๋อคิดว่าแบบได้มาแบบว่า
สร้างที่นี่
จะ
ค่ะ
อันนี้
เปิด
อันนี้เป็นองค์แรก
งบส่วนตัวทำไปก่อน
อันนี้งบส่วนตัวของคุณประกรณ์
จะลงมาถ่ายข้างล่างไหมฮะหรือว่า
พอ
เปิด
โอ้โห อิ่มบุญเลยอิ่มบุญเลย
ไอ้ที่เขา800ไร่เชียวนะคุณ
800 ไร่ครับ
คุณเอมมี่ว่าไง
ดีค่ะ
อ่า
เดินจนเมื่อยขาแล้วใช่ไหม
อิ่มบุญอิ่มใจ
ใช่
บอกแล้วเราพากันไปแสวงบุญ
อ่า ตายแล้ว ไม่ตัดต่อเลยนะคุณออกสดๆเมื่อคืนเองนะ
เอ้า ก็บอกเรียลลิตี้ไงมาก็ดึกแล้วโห
ใช่
คุณน้องแต้มมองผมง่วงแล้ว
นี่แต่เราขำมากเลย3 2 1คุณ
<laughs> คุณเสียงนะ
ตากล้อง
คุณเอมมี่ศรีสุเรน สาวสวย
มีการเถียงกันด้วยนะพระอาทิตย์อัสดง
อืม ก็คุณพี่บอกพระอาทิตย์ตกดังป๊อกอะไรก็ไม่รู้
คือมันเป็นโฆษณาไงตอนนั้นเด็กๆเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อตอนสมัยพี่เป็นเด็กๆจะใช้ศัพท์แบบนั้นใช่ไหม
โฆษณานี่คุณดูที่ดิฉันเปลี่ยนเป็นอะไรนะ
แซนตี้ไปแล้ว
สองสามเดือนเลย
3 2 1
เดี๋ยวก็เตรียมแล้วกันนั่นมีทั้ง3 2 1มาหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
นี่แต่เมื่อกี้ที่เราไปเนี่ยคือเราย้อนรอยไงจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูรายการแล้วแต่นี่ก็คือเราอยากจะไปย้อนรอยอ่ะเป็นแบบเรียลิตี้
อืม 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 ครับ
นะ
<laughs> นั่นแหละ
แล้วก็เดี๋ยวคุณก็จะไปอะไรนะไปสู้กับญี่ปุ่นอีกแล้ว
อ้าวแน่นอน
อืม
นะฮะ
นะ
เดี๋ยวยิ่งหนักเลยเพราะว่า
สนุกมาก
คุณพากินพาเที่ยวเที่ยวงานประจำปีของกาญจนบุรีเออใช่
มีฝรั่ง <laughs> เข้ามาเป็นดาราจำเป็นด้วย
อืม นะฮะแล้วก็
อืม
เดี๋ยว วันหลังผมจะเอาช็อตที่ผมถ่ายแบบต่อเนื่อง นั่งอยู่ในบรรยากาศเหมือนคุณอยู่ในโรงหนังเลย
ใช
ยัง่ไงอย่างนั้นเลยนะ
เราเอาตัวเราเข้าไปสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้อง อืมแต่เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศที่เราพากันไปกินไปเที่ยวไปแวะซื้อโอ้โห
อ่า นู่นนี่
แต่ละซุ้มแต่ละ ต้องบอก
คุณรู้ไหมข้าวหลามที่ซื้อมาฝากน้องๆอ่ะอยู่ในรถ <laughs> เช้ามาบูด
เอ้า บูดแล้วเหรอ
ก็เป็นกะทิรู้ไหม มันเป็นกะทิ
ไม่ใช่พี่จิมดูหรือยังแล้วว่าบูดอ่ะ
ก็เปิดมามันเปรี้ยวๆก็ต้องทิ้งหมดสิแล้วจะให้เราไว้ทำไมล่ะ
อื
เสียดายก็เมื่อคืนทำไมคุณไม่หยิบไป
ม ก็ไปคุณน้องแต้มก็งัวเงียงัวเงีย
เออ แต่ดีนะคุณยังได้ลิ้มรสเป็นหนึ่งกระบอก
ครับ
เหมาเข้ามาหมด
อืม
แล้วคุณก็ซื้อของมาเยอะแยะมาก
ครับก็
เดี๋ยวจะไปดู
เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีอะไรดีๆให้น้องๆบ้างอืมครับ
สนุกมากนะ อืมก็ภูมิใจแทนคนเมืองกาญจนบุรีนะ
ครับ
ที่เขามี สิ่งอะไรที่อยู่ในมือดีๆที่ดึงดูดพวกเราให้ไปเที่ยว
อืมครับ
นะภูมิใจภูมิใจ
โอเค งั้นเราทิ้งท้ายตรงนี้
อ่าฮะ
นะฮะในช่วงที่เราจะพาไปเที่ยวงานนะฮะก่อนที่จะ เขาเรียกว่าให้ชมบรรยากาศ
ไปดู แสงสีเสียง
แสงสีเสียงแม่น้ำแควนิดน้อยนิดน้อยเป็นน้ำจิ้ม
ใช่
นะแทนกะทิที่มันบูด
อืม
<laughs> เอาคุณผู้ชมไปดูก่อนแล้วกันนะครับครับผมนะฮะเขาเรียกว่า
ไปดูต่อ
Reality Show จริงๆนะครับ
ไม่มีตัดต่อเล่นจริง
<laughs> ครับ อ่ะแล้ว
ถ่ายจริง
อ้าวแล้วงานแสงสีเสียงบนเวทีเขาก็จริงนะครับบนเวทีโอ้โหเจ็บจริงด้วยนะฝรั่งเขาบอกโอ้โห
บนจริง ใช่
โดนถีบโดนกระแทกนี่ของแท้ของจริงนะดีเจเสิร์ช
ใช่ เราก็ยังไป
อืม
สัมผัสกับพวกทหารญี่ปุ่นทหารฝรั่ง
อืม
นะ
แล้ววันต่อไปนะฮะจะให้ชมภาพบรรยากาศเรียลลิตี้นะฮะแสงสีเสียงของแม่น้ำแควที่ผมโชว์ฝีมือการถ่ายอลังการ
อ่า
นะฮะยิ่งกว่านักตัดต่อมืออาชีพทำอีกนะ
ใช
<laughs> เดี๋ยวตีบอกเฮ้ยพี่เสิร์ช
่
ไม่เมื่อยมือเหรอ นี่เลยครับ
ไม่ค่ะคุณแนนเมื่อยมาก่อนค่ะ
ใช้ขา ใช้มือเป็นขาตั้งกล้อง
<laughs> ในขณะที่ฉันเมื่อยคุณก็ทานอะไรนะหันไปถั่วหมด ข้าวโพดหมดพอหมดแล้วเอากล้องไป
ข้าวโพดหมด <laughs>
คราวนี้เลยฉันนั่งกระดิกเท้า
เราได้พลังแล้วไงเราก็โชว์เลยนะฮะ
ใช
อันนั้นเดี๋ยววันให่ม่วันใหม่แต่วันนี้เอาเท่าที่เห็นแล้วก็ดูว่าฝีมือพี่
สนุกสนุก
Nancy เป็นตากล้องเองจะเป็นยังไงนะครับไปดูเลยคร
เล่นจริงถ่ายจัริง
บ <laughs> ครับผม
เมืองกาญจนบุรีแล้วเราขำตอนไหนตอนที่
กิโล
6 กิโล เมืองกาญนี่ก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ละที่นี่ ไกลๆกันเลยนะ
อ๋อ
โอ้โห เราเห็นแสงแล้วสีแล้ว
ก็เข้าเขตงานแล้วไงคุณเสิร์ช คุณเอมี่เป็นไงคึกคักขึ้นไหม
โอ้ตื่นเต้นค่ะ
นะ
แสงสีเสียง เริ่มเข้าสู่งานแล้ว
ใช่ ต้อง
ไฟมันอลังการเลย
ซานตาริโน
ซันตาลีโนจำได้ป่ะ
ที่ชะอำมานะ
ที่เราไปถ่ายทำกันนะคุณเสิร์ช
งานสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไหนอ่ะ อืม
เฉพาะค่าตกแต่ง ไอ้เนี้ยไฟนี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
เยอะ
เป็นล้านด้วยเนี่ยค่าไฟ
เขาตกแต่งเห็นมาทั้งเมืองเลยอ่ะ
เมืองอ่ะ
เขาโปรโมทการท่องเที่ยวไง ฟรีอยู่แล้ว
นะเราไปกัน
ห้ามเข้า
อืม
เดี๋ยวมีขอตั๋ว
เนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแควมันต้องเข้าเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันมีไปชิ่งนี่ ส่งเชียงแล้วไปต่อเชียงรุ้งได้ไหม
ถ้าอย่างนี้จะไปกลับรถที่ไหน
ใช่
ข้างหน้าน่าจะมี
โอ้รถติดมากเลยคนมาดูแสงสีเสียงสะพานข้ามแม่น้ำแคว เห็นนะคุณเอมมี่
ก็มันปีละครั้ง
โหนี่จังหวัดกาญจนบุรีนะ คนมากันเยอะเขามีงานดูสิ
เดินมา100 เมตรเลี้ยวขวา
ใช
เดี๋ยวจะพากิน
่
ไก่
มืดตื้อๆเลยอ่ะ
นี่แหละตอนนี้มันยังไม่มีแสงไง
สองสามเดือนเลย
3 2 1
อุ้ยตาย นี่วันนี้นะพี่ประวิทย์เราจะมาเที่ยวแสงสีเสียงกัน
ครับ
นะคะจอดรถไกลมาก
คนเยอะมาก
วันนี้มาเที่ยวงานวัด เดี๋ยวเราไปดูแสงสีเสียงกันแล้วเสียค่าเข้าวันละ 20
พากินพาเที่ยว พากินแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาเที่ยว
อุ้ยไปแล้ว ทอดมันปลาหมึก
น้อยๆได้ค่ะแค่เล็กๆ5 บาท เก็บได้นานนะคะ
เดี๋ยวนะ ทอด
นะครับเราไม่ได้ซื้อกันได้เลยนะครับ ปลาหมึกปลาหมึกยัดไส้นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับรส
อะไรครับหมึกยัดไส้ เอาป่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะไม่เผ็ดแต่อร่อยนะครับอร่อยอร่อยนะแวะมาเลือกซื้อก็ได้นะครับ
ขายไงขาย ยัดไส้นี่หมูหรืออะไร หมูนะ อันเท่าไหร่อ่ะ
นั่นก็ชิ้นละ5 บาทนะครับแวะมาเลือกก็ได้เลยนะ ชิ้นละ5 บาทนะ ของเราก็มีกันหลากหลายสีหลากหลายรสนะสดใหม่ทุกวันนะครับ เน้นคุณภาพแล้วสดใหม่ทุกวันนะเดี๋ยวนั้นของเรานะครับเอาแวะมาเลือกกันได้เลยนะครับชิ้นละ5 บาทนะ อย่างนี้ไม่ได้
ไปไหนมา
แบตหมดครับแบตหมด เก็บภาพเยอะ
เอาสามคู่ร้อย โอ้ขายดีบ่เหรอไง
ลองดูก่อนได้เลยครับ
โอ้โหวันนี้เนี่ยที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขาจะมีงานแสดงแสงสีเสียงตั้งแต่วันที่ 6 หรือ 6 หรือ 7เนี่ยไม่แน่ใจวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เดินเข้ามานะคะไม่ว่าคุณเอมมี่จะแวะซื้อของนะคะคุณเสิร์ชแต่ละคณะแต่กสารสั้นเซ็นแต่ตอนนี้จะต้องมาดูแสงสีเสียงแล้วหรอนะคะนี่คือไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแตกกันไปไหนกันหมดนะคะค่ะแสงสีเสียงจะเริ่มแล้วโอเคค่ะนี่คือความสนุกในการมาเที่ยวงานแสงสีเสียงที่กาญจนบุรีค่ะ
3 2 1
ใส่
นี่
อะไรอ่ะ
มิสเตอร์เคบับเคบับไก่
เข้าไปดูหน่อย
chicken เคบับโอเค
เคบับไก่
you know เนี่ยต้องถามก่อน
ฮะ
Hello the kebab
เคบับไก่ เขากำลังขายอยู่
คล้ายๆ คล้ายๆโรตี
เหรอขายไงอ่ะ
ชิ้นละ10
เหรอชิมกันว่าด่า คุณ
เนี่ย
งานแสดงงานแสดง
โดนกล้องมือก็
ทำไหม
วันนี้นะคะเดินมาไกลมากผ่าน สะพานข้ามแม่น้ำแควเราจะมาดูแสงสีเสียงกันค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเลย เหนื่อยมาก
เข้าหนึ่งชีวิตเลยที่ต้องสังเวยกับทางรถไฟ
บัตรเพื่อนเขาเข้าไปแล้วอะ หายเต็มเลยเพราะว่ามัน จะถ่ายรายการ เอาเหรอ ตอนนี้ก็อยู่ที่โชว์แสงสีเสียง ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็โชว์เนี่ยก็จะข้างใน แต่เผอิญกระเป๋าดิฉันกับนามบัตรนักข่าว อยู่กับเพื่อนค่ะ เลยต้องรอก่อน ไม่รู้ก็ใช่เขาป่ะนะ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่บริเวณการ โชว์แสงสีเสียงที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย Hello, how are you?
Fine.
Where you come from?
From Vancouver, Canada.
Canada.
Yeah.
Nice to see you. It's the first time.
Good English. Where did you learn English?
Yeah, I'm a place TV shooting in TV Thailand.
TV Thailand.
Yeah. How about Thailand? How about Thailand? It's the first time you coming?
My first time. I've been here 8 days.
Oh, really?
8 days.
Yeah. How do you feel for Kanchanaburi?
I love it.
Yeah.
Yeah.
You chose the south side for the go north Khwae River.
So I've come to see this, but I'm the next show.
Really?
Yeah, I have to wait.
Yeah. Yeah. Excuse me, what is your name?
Marilee.
Mary, I'm Nancy.
Nancy, nice to meet you, Nancy.
Yeah. I hope you have enjoyed in Thailand. Have a nice trip. Okay,
I have lots of time in Thailand.
thank you very much.
Thank you, Nancy.
Yeah, hi.
Hey.
นะคะก็เรามาเจอนักท่องเที่ยว ซึ่งบอกว่ามาเมืองไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็มาเที่ยวกาญจนบุรีรู้สึกประทับใจมากค่ะนะคะ ก็เป็นที่น่าภูมิใจนะคะว่าเมืองไทยของเราเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวก็จะมาค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอค่ะ ว่าเขาจะให้เราเข้าไปดูแสงสีเสียงหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง ที่นี่ก็น่ารักมากนะเขาให้เข้าแล้ว Let's go now.
<laughs> โอ้โหคุณแนนซี่เนียนเลยครับได้เพื่อนฝรั่งแล้วไม่สนใจแล้วเหรอครับเนี่ย
Okay,
โอเค
We're not on TV.
show already now.
We're not on TV, no.
Yeah, TV.
No!
แก
มือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านดีครับ
ก็ตอนนี้นะคะโชว์เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวแน่จะเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมค่ะ นี่คือแสงสีเสียงที่จังหวัดกาญจนบุรี
และในการแสดงครั้งนี้จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆระเบิดต่างๆนะครับ
ตื่นเต้น
ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าได้มีการคำนวณและก็ควบคุมระบบต่างๆไว้อย่างเรียบร้อยดีแล้วนะครับในขณะทำการแสดงนะครับถ้าท่านตื่น ต้นอยากลุกขึ้นมาถ่ายรูปขอความกรุณานั่งไว้นะครับเพราะว่าท่านจะบังคนข้างหลังนะครับ และการแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงที่ใช้ระบบเสียงแบบเดียวกับโรงภาพยนตร์นะครับเป็นระบบแบบ 5.1 Surround รอบทิศทีเดียวครับ
You can see เป็นบรรยากาศข้างนอก I won't be there to see it. I'll be here still. I'll be here.
なんだ、どうした、何が起きたんだ。捕虜が逃げたぞ。捕虜が逃げた。橋の上で一人見つけたぞ。捕まえろ、捕まえるんだ。あっちの方向に逃げてるやつが一人いるぞ。足を打て、逃がすな。行け。逃がすな。
You've misunderstood. We're not thinking of trying to escape. Honestly, all that we want is some more.
ศึกสงครามหลับเถิดเพื่อนเอ๋ย ศึกสงครามเพื่อนเอ๋ยจงสู่สวรรค์ เราคือเฉลยเฉลยคือเรา ในความขัดแย้งใต้ฟ้าดินเดียวกัน เรา ได้สร้างทางเชื่อมต่อ สร้างไปเพื่อสิ่งใด ทางที่มา
気をつけ。敬礼。彼らにも誇りがある。だが決して信じるな。不真面目で嘘つきだから捕虜になった。罰を与える。見せしめのためだ。
So the winner decides the fate of the other person. Is that the idea?
殺さなくてもよい。なぜなら負けた日には己を自ら殺す。
Right, come on. If I die, my soul will no longer be your slave.
พวกฝรั่งถึงจะพ่ายแพ้ในสงคราม รัฐบาลไทยเราก็ยอมความให้ญี่ปุ่นมาหยาม สร้างสะพานผ่านดินแดนเรา นี่เรายังจะยอมให้พวกเขามามัดมือมัดเท้าเหมือนเราเป็นคนไม่มีทางสู้อีกเหรอ เอาไป
Now we're even. People who are equal should have the right to request anything that they want from the other.
ฝรั่งคนนี้ชนะ ก็ปล่อยเขาไปซิ ให้อิสรภาพแก่เขา